ไงคะ
เขากำลังละเมิดนะ ข้อตกลงสันติภาพแล้วก็ไม่เคารพกติกาสากล นะ เพราะนี่คือพลเรือนนะครับ นะ ก็เป็นพลเรือนนะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร นะครับไม่ได้มีหลักฐานว่า เขาไป เกี่ยวข้องนะกับ กองทัพหรืออะไรนะครับที่คนของเขาเนี่ยนะเราก็ปล่อยมาหลายวันติดต่อกันนะเป็นหมื่นคนแล้วนะ ปล่อยทั้งกลางวันกลางคืนปล่อยให้กลับ นะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรเลยไม่ได้ไปขัดขวางเลย นะทั้งที่หลายคนนี่ก็พูดตรงๆนะก็มีหลักฐาน ว่าพวกนี้ที่อยู่ในตลาดโรงเกลือเนี่ย ก็เป็นสายลับ แอบส่งข้อมูลไปทางโน้น นะแต่เราก็ ผลักดันกลับหมด นะ นอกจากคนไหนที่มีหลักฐานเขาก็กักตัวเอาไว้สอบสวน
อาจารย์มองว่าเขาจะเก็บไว้เป็นตัวประกันไหม
แน่นอน ถ้าไม่เอาไว้เป็นตัวประกันมันจะเก็บไว้ทำอะไรก็จะเก็บไว้ทำไม นะหลายพันคนเนี่ย ถามว่ามันเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็เปลืองงบประมาณมันนะ มันก็ต้องดูแลนะ มันต้องหาข้าวหาอะไรให้คนเหล่านี้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าให้เขานั่งอยู่เฉยๆเขาไม่ต้องกินอะไร ใช่ไหมครับเขาอยู่กันยังไงเราก็ยังไม่รู้สภาพเลยนะครับว่า คนไทยจำนวนหลายพันคนที่ถูกเขมรกักอยู่นะครับ เนี่ยข้างหลังเราไป ไม่ไกลเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ย
กี่พันอาจารย์
เห็นไหมเขาว่าหลายพันคนอยู่นะ ครับหลายพันคนอยู่นะ
บางส่วนชาวเน็ตของฝั่งไทยบอกว่าอุ๊ยไม่ต้องปล่อยมาหรอกเพราะ ที่เหลือๆกันอยู่คือสแกมเมอร์อาจารย์มองยังไง
คุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ทุกคน นะแล้วถ้าเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสแกมเมอร์ แล้วตรงข้ามแล้วเขากลับเป็นคนที่ ไป ทำประโยชน์ให้กับประเทศล่ะคุณจะไปรู้ได้ไงคุณแยกแยะได้เหรอ ยังไงนี่ผมว่าเอากลับมาก่อน นะผมว่าเอากลับมาก่อนนะครับ นะแล้วก็เอามาสแกนนะครับเอากลับมาก่อนแล้วก็มาสแกนดูว่าใครที่มีประวัติอาชญากรก็ว่ากันไปสิครับตามกฎหมายแต่ในฐานะถ้าเขาเป็นคนไทยเนี่ย เขาก็ต้อง กลับมายังแผ่นดินไทยก่อนครับ
อาจารย์ว่าการที่กัมพูชาทำแบบนี้มันจะยิ่งเป็นชนวนเหตุให้ มันรุนแรงมากขึ้นไหม
แน่นอนอย่างเงี้ยมันก็ยั่วยุนะมันก็ยั่วยุนะครับแล้วก็ผมว่ามันจะทำให้คนไทย ยิ่งรับไม่ได้นะกับพฤติการนะครับของเขมรที่ผ่านมาเนี่ยนะที่เขาเป็นฝ่าย ลุกลานเราไอ้คำว่าลุกลานเนี่ยพูดได้เต็มปากเต็มคำอยู่แล้วนะครับผมว่าทุกวันนี้ไม่ต้องไป อ้อมค้อมนะเพราะว่า เขมรมันลุกลานเราจริงๆนะมันเป็นฝ่ายเริ่ม นะครับนะยิงทหารไทยก่อน นะ ในเมื่อเขาเป็นฝ่ายเริ่มฝ่ายที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดความรุนแรงเนี่ย คุณดูสิ ความเสียหายเกิดขึ้นเท่าไหร่ คนที่อพยพ7จังหวัดเนี่ย 400,000 กว่าคนนะคุณ เกือบครึ่งล้านนะ เห็นไหมต้องไปอยู่ใน ศูนย์อพยพ เขาไม่ได้ทำงานนะ เห็นไหมใครที่ประกอบอาชีพอะไรเขาก็ไปทำงานไม่ได้เด็กนักเรียนก็ไปเรียนหนังสือไม่ได้คุณแล้วสภาพอย่างเงี้ยคุณจะปล่อยให้มัน เป็นสภาพอย่างเงี้ยเป็น เดือนเหรอครับ
อาจารย์คิดว่ามันจะต้องถึงขั้นว่าอาจจะต้องบุกเข้าไปแล้วเอาคนไทยกลับมาไหม
อืม
ผมไม่อยากพูด อันนั้นคงเป็นเรื่องของ ทางราชการแล้วกันนะครับที่เขาต้องประเมิน ว่า มันสมควรจะทำอะไรในการที่จะต้องไปเอาคนไทยกลับ
อาจารย์เสนอแนะนิดนึงค่ะว่ารัฐบาลควรจะทำยังไงให้
อืม
รีบดำเนินการทุกวิถีทาง นะทั้งการทูต นะแล้วก็ทางการทหาร นะ ทำทุกวิถีทาง
โอเคนะคะ
ทางออกที่ดีท่าทีที่ชัดเจนนี้รัฐบาลควรจะทำยังไงบ้างคะตอนนี้
อ้าว ใครที่มีหน้าที่ใช่ไหมครับกระทรวงการต่างประเทศมีหน้าที่ในการเจรจาคุณก็ไปเจรจาสินะคุณก็ต้องไปบอกชาวโลกสิครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนไทยจำนวนหลายพันคนที่เขมรมันทำอย่างเงี้ย แล้วทั้งโลกเนี่ยจะไม่ช่วยกันประนามเหรอ ทั้งโลกไม่ช่วยกัน บอกให้กัมพูชานะครับปฏิบัติตามเหรอ นะ สิ่งที่ คนที่เขานะเคารพกติกาเขาควรจะทำนะครับ
ถือเป็นหลักฐานที่ดีชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ชัดเจนเลยผมว่าอันนี้แหละครับเนี่ยที่ผมมาวันนี้นะ
อืม
ผมก็อยากที่จะให้มันเป็นข่าวเป็นข้อมูลที่บอกกับคนไทยแล้วก็บอกกับคนทั้งโลก ว่าตอนนี้เขมรมันทำอย่างนี้นะครับนะคนไทย จำนวนหลายพันคนเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันถูก เอามาเป็นโล่มนุษย์ ถูกนำมาต่อรอง นะทางการเมืองแล้วก็ทางการทหาร ซึ่งมันไม่ควรจะมาทำอย่างนี้นะครับเพราะเราก็ไม่ได้ทำกับคนของเขานะครับ
โอเค